Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก Toyota Highlander รุ่นใหม่ล่าสุด จาก Toyota ที่หลายคนกำลังรอคอย และพูดถึงกันอย่างมาก เพราะนี่คือหนึ่งใน SUV ขนาดกลาง ที่ได้รับความนิยมสูงในหลายประเทศ รวมถึงในไทย ด้วยความโดดเด่นของ Highlander รุ่นนี้คือการปรับโฉมใหม่ทั้งหมด ทั้งดีไซน์ภายนอกภายในเทคโนโลยี และสมรรถนะที่จัดเต็มมากขึ้นกว่าเดิมวัน นี้เราจะพามาทำความรู้จักแบบละเอียดว่ารุ่นใหม่ คันนี้มีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิม และทำไมมันถึงกลายเป็นหนึ่งใน SUV ที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก เริ่มกันที่การออกแบบภายนอกต้องบอกเลยว่า Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเส้นสายใหม่ ที่ดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้นฝากระโปรงหน้ามีความหนาแน่น และมิติที่ดูบึกบึนมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ ทรงหกเหลี่ยมออกแบบใหม่ พร้อมไฟหน้าเลดที่ปรับดีไซน์ ให้คมชัด และเรียวยาว ให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูหราไปพร้อมๆกันด้านข้างตัวรถถูกปรับเส้นสายใหม่ให้โฉบเฉี่ยวมากขึ้นเน้นความลู่ลม และเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมเสริมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ตั้งแต่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยทำให้ภาพรวมของรถคันนี้ดูแข็งแกร่งและมั่นคง ด้านท้ายมากับไฟท้ายเลดแบบใหม่ ที่เชื่อมต่อกันเป็นเส้นทำให้ดูมีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสารจะเห็นถึงความก้าวกระโดดอย่างชัดเจนในการออกแบบ โตโยต้าเลือกใช้วัสดุคุณภาพสูงมากขึ้นเบาะนั่งหุ้มหนังแท้แบบพรีเมียมที่ให้ความรู้สึกนุ่มสบาย และรองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยมแผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่หมดมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเสียงจาก เจ บี แอล ที่มอบประสบการณ์ความบันเทิงระดับพรีเมียม นอกจากนี้ยังมีหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วสำหรับผู้ขับที่แสดงผลแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบ ช่วยให้การขับขี่ง่าย และล้ำสมัยมากยักยิ่งขึ้น พื้นที่โดยสารกว้างขวางตามสไตล์ของ Highlander โดยยังคงมาพร้อมกับเบาะนั่ง สาม แถว รองรับผู้โดยสารได้ เจ็ดถึงแปด ที่นั่งขึ้นอยู่กับการจัดวางเบาะเบาะแถวที่ สอง สามารถปรับเลื่อนและเอนได้ทำให้ผู้โดยสารด้านหลังเข้าออกสะดวกขึ้น รวมถึงเบาะแถวที่ สาม ที่แม้จะเหมาะสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่ตัวเล็กแต่ก็ยังคงให้ความสบายมากกว่าคู่แข่งหลายรุ่นพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็มีความจุที่กว้างขวางและสามารถพับเบาะแถว สอง และ สาม ลงเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้อย่างมากเหมาะกับทั้งการใช้งานในเมือง และการเดินทางท่องเที่ยว พูดถึงเรื่องเทคโนโลยี Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก จัดเต็มกับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมการตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน อัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยเตือนการจราจรด้านหลังรวมไปถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Highlander สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลายทางเลือกเริ่มจากเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ให้กำลังมากกว่า สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาลทำให้การเร่งแซงหรือการขับทางไกลมั่นใจมากขึ้น และยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนเรชันใหม่ ที่ใช้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า สองร้อยสี่สิบ แรงม้าแต่ประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิม ถือเป็นจุดเด่นที่หลายครอบครัวชื่นชอบ เพราะได้ทั้งความแรง และความคุ้มค่าเรื่องระบบเกียร์ใช้เกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีดใหม่ ที่ปรับจูนมาอย่างลงตัวทำงานแบบ วงกับระบบขับเคลื่อนทั้งแบบ สอง ดับเบิลยู ดี และ เอ ดับเบิลยู ดี ให้เลือก